ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีสินค้าตัวหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำสำหรับผู้ที่สนใจในเรื่องของเครื่องพิมพ์สามมิตินะครับ ซึ่งสินค้าตัวนี้เนี่ยผมก็เพิ่งได้มาเมื่อสองวันที่แล้ว แต่วันนี้เราจะมาทำการทดสอบสินค้าตัวนี้นะครับ สินค้าตัวนี้ก็คือสแกนเนอร์สามมิติของบริษัท Cubify นะครับผม ชื่อของมันก็คือ Sense นะครับ ก็ลองดูกล่องมันก่อนละกันว่าหน้าตาเป็นยังไงครับผม ก็ขนาดไม่หนามากนะครับ ก็เดี๋ยวลองแกะข้างในก่อนนะครับผมว่าในกล่องมีอะไรมาให้บ้าง ครับเราก็มาดูว่าในกล่องมีอะไรนะครับผม แกะกล่องมาก็จะมีตัวแผ่นพับนะครับ ซึ่งจะบอกวิธีการในการลงโปรแกรมของ Sense นะครับผม แล้วก็จะมีตัวเครื่องนะครับ มาพร้อมกับสาย ยู เอส บี นะครับผม ตัวเครื่องก็ลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นมือจับนะครับผม <coughs> ส่วนตรงนี้ก็สามารถจะต่อกับขาตั้งกล้องได้นะครับ ก็ต่อไปเราลองมาดูการทำงานของตัวเครื่องสแกนเนอร์สามมิตินะครับผม โอเคครับ ก็ได้เห็นการสแกนงานสามมิติ แล้วก็ลองการพิมพ์งานจากตัวสแกนเนอร์นะครับผมว่างานออกมาเป็นยังไงนะครับผม ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมคิดว่าตัวเครื่องสแกนตัวนี้ ก็ใช้งานค่อนข้างที่จะยากนะครับผม ก็ถ้าเราสแกนไม่ดีเนี่ย มันก็ต้องทำการสแกนใหม่นะครับผม ซึ่งข้อเสียอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือเวลาที่เราจะเริ่มสแกนเนี่ยเราต้องมากดปุ่มที่ตรงหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับผม ซึ่งถ้าเสียแล้วเราต้องมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผมก็ลองสแกนดูเนี่ยก็ต้องใช้ระยะเวลากับมันสักหน่อยนึงถึงจะสแกนได้นะครับผม แต่พูดถึงเรื่องของราคาเนี่ย ซึ่งราคาที่ผมซื้อมาเนี่ยก็ราคาอยู่ที่ประมาณ สามร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ซึ่งก็เป็นราคาที่ดีสำหรับสแกนเนอร์ในราคาระดับนี้นะครับผม ส่วนผิวงานของการที่งานที่พิมพ์ออกมาเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่ง แต่เรื่องของความละเอียดในการเก็บองค์ประกอบของตัวโมเดลเนี่ย ก็ได้ระดับหนึ่งนะครับผม ถ้าเทียบกับตัวสแกนเนอร์ที่ตัวเป็นตัวละห้าหกแสนนะครับผม มันก็ราคาต่างกัน ก็ มันก็ดีสำหรับคนที่เริ่มต้น นะครับผม หรือว่าอยากจะใช้ ในตัวสแกนเนอร์สามมิตินะครับผม ก็ถ้ายังไงสนใจก็ลองเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเขานะครับผม หรือว่าจะลองสั่งซื้อมาลองเล่นกับเครื่องพิมพ์สามมิติก็ได้นะครับผม ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผม